สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นข่าวดัง เลขทะเบียนเบนซ์หลวงปู่ศิลา ปิกอัพเหินเข้าหา รอดได้ราวปาฏิหาริย์ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ ชนาวุฒิ อุทโธ โพสต์ภาพและข้อความว่าวิดีโอหน้ารถเบนซ์หลวงปู่ศิลา เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของหลวงปู่ศิลาขณะกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมาเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้รถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งไม่พบหลวงปู่ศิลา เนื่องจากเดินทางกลับสวนสงฆ์แกแปะ วัดโพธิ์ศรีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่จำพรรษาแล้ว จึงได้สอบถามนายจารุวัฒน์ ภูมีเขียน อายุ 35 ปี คนขับรถของหลวงปู่ศิลา โดยนายจารุวัฒน์เล่าว่าขณะเกิดเหตุตนเองได้ขับรถเบนซ์ทะเบียน 6 กท 9571 กรุงเทพมหานคร พาหลวงปู่เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประมาณ 30 นาที วิ่งถนนสายกาฬสินธุ์มุกดาหาร พร้อมถึงจุดเกิดเหตุประมาณ 10:30 น.ช่วงบริเวณบ้านภูเขาทอง อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองได้คุยกับหลวงปู่ว่า บ้านภูเขาทองอยู่เขตอำเภอไหน หลังจากคุยกันเสร็จ ก็มีกระบะขับเสียหลัก ข้ามเลนมาตัดหน้ารถของหลวงปู่ศิลา ตอนนั้นรู้สึกตกใจมาก แต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้รีบๆ โดยพูดเป็นภาษาอีสานว่าฟ้าวฟ้าว ตนก็เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้น จนรถพ้นจากกระบะคันดังกล่าว ก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหมแล้ว ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีคือ รถนำขบวนหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ฮงเต็กเสียงตึง อำเภอเขาวง หลังเกิดเหตุรถกู้ภัยจึงได้กลับรถมาเพื่อช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ได้นำมาส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อ นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1สัปดาห์หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่างโดยเปลี่ยนโช้คอัพรถทั้งหมดเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้และรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลยหลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานนี้พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหินบ้านทุ่งกระเดาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มาเจอกับเหตุการณ์ดังกล่าวสำหรับตนนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถเพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้าและตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยขณะเดียวกันที่มีการโจษจันเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้ที่นิยมตัวเลขและการเสี่ยงดวงได้นำเลขทะเบียนรถหลวงปู่ศิลา 6 กท 9571 ไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆแต่หายากมากเพราะเลข 71 เป็นเลขดังของงวดนี้ถูกกวานซื้อไปหมดแล้วขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวส์ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวยเด่นข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ